สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้นะคะก็จะมาเมาท์มอยตัวอย่างนะคะของ Joker ต้องบอกไว้ก่อนว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะฉายในเดือนตุลาคมใช่ไหมแล้วมันก็จะเล่าเรื่องในยุคช่วง แปดสิบ นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของนิวยอร์กตอน แปดสิบ บรรยากาศที่ออมว่า เขาทำเหมือนหนังอาชญากรรมยุคก่อนๆเลย เป็นโทนลักษณะนั้นนะคะ รู้สึกว่าเขาเอาจริงเอาจังมาก แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าผู้กำกับเนี่ยที่เคยกำกับหนังตลกมาทำอะไรที่มันดูลึกดูมีมิติได้ขนาดนี้นะคะ แต่จริงๆผู้กำกับ Todd Phillips เขาก็เคยทำเรื่อง War Dog ซึ่งหลายๆคนบอกว่าดีนะ แต่พี่ออมยังไม่เคยดูไง เคยเห็นแต่งานตลกเขานะคะ พอเขามาแบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้นะ แล้วเราก็เห็นว่าเขาก็ได้ดูแลแม่นะ แม่ป่วยนะคะ อันนี้เนี่ยคล้ายๆกับแบบ Killing Joke เหมือนกันนะ ไม่รู้ใครเคยดูหรือเปล่านะคะ มันเป็นการ์ตูนออกมา ซึ่ง Joker ในเวอร์ชันนั้นเองเนี่ยเขาเราจะรู้สึกสงสารเหมือนกันว่าทำไม Joker ถึงมาเป็น Joker ได้ แต่อันนั้นเป็นรู้สึกว่าจะเป็นภรรยานะ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นแม่นะคะ ก็จะมาให้เห็นมิติลึกนิดนึง คือปกติ Joker พี่อมว่าเขาก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ ที่รู้สึกว่ามันบ้ามันคลั่งอะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้เนี่ยบี้อารมณ์ไปมากขึ้นนะคะ ดูลักษณะของหุ่นนะคะ นักแสดงนะวาวาวาคินฟีนิกซ์นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะทุ่มเท เวลาเขาเล่นหนังเรื่องไหนเนี่ยก็จะมีการแบบเพิ่มน้ำหนักหรือว่าลดน้ำหนักนะ เดี๋ยวพี่อมหาดูภาพก่อนพี่อมมีภาพ You were never really here หรือเปล่า เพราะเขาเนี่ยเหมือนกับเพิ่มน้ำหนักมาอยู่พอสมควรนะคะ แล้วพอ เรื่องนี้ก็ต้องแบบทำผอมนะ ต่อมา อันนี้เขาเขียนไว้ด้วยนะคะ ส่วนที่แย่ที่สุดของการเป็นคนที่สุขภาพทางจิตไม่ดีนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยก็อยากจะให้คุณทำเหมือนว่าคุณไม่เป็นอะไร อะไรประมาณนี้นะ ก็น่าสงสารนะคะ จะเน้นเรื่องความ เป็นโรคจิต แล้วพี่อมรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้ดูจิตที่สุดแล้วอ่ะ อันนี้เป็นเรท R ด้วยนะ แล้วเขาลือกันมาว่าเป็นแบบ hard R คือ R แบบ R แบบสุดโต่ง ไม่ใช่แบบ R แบบแบบเบาะแบบเบาะนะคะ อันนี้ก็เห็นเขาทำงานอยู่ในนิวยอร์กนะคะเนี่ยทำอะไรก็โดนรังแกตลอดดูสิ นอนหมดสภาพมากอะ อันนี้เหมือนกับเขาจะทำให้เราเห็นใจ Joker เล็กน้อยนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติของสังคมแหละ บางทีมันก็ง่ายที่จะไปชี้นิ้วว่าพวกแกนั่นแหละเป็นตัวร้ายใช่ไหม แต่ว่าบางครั้งเนี่ยสังคมก็สร้างให้คนมาเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วซีนนี้น่ากลัวมากเลยอย่างกับหนังสยองขวัญ Is it just me or the world's gone crazy something something ใช่ไหมโลกมันบ้าขึ้นทุกที แล้วพี่ออมชอบ tagline ตอนหลังด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงแล้วค่อยพูดถึงนะคะ อันนี้แล้วก็มีแบบเหมือนไปเดทด้วยนะคะ อันนี้คือ Zazie Beetz ที่เล่นในเรื่อง Deadpool สอง นักแสดงผู้หญิงมากับผู้ชายแล้วก็แบบคาดเดาว่าต้องเป็นคู่กัน แต่พี่ออมเดาเดาถ้าสมมติมันจะเอาธีมแบบพวก one bad day ของพวก Killing Joke คือถ้ามันมีวันคนเรามีวันแย่ๆสักวันหนึ่งมันอาจจะแบบพลิกชีวิตเราไปได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าแม่เขาก็ป่วยใช่ไหม ไปจีบสาวสาวก็ไม่เอาอีก ถ้าทุกอย่างพังนี้มันอาจจะเป็นต้นกำเนิดของ Joker ก็ได้นะคะ แล้วเพราะถ้าดูแล้วเนี่ยแบบคือ ก็คือไม่ได้ว่าอะไร Joker นะ แต่ถ้าคนหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาก็น่าจะมี choice ให้เลือกเยอะใช่ไหมพี่ออมคิดว่าอาจจะไม่ได้ <laughs> อาจจะไม่ได้คู่กันนะคะ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ Joker เนี่ยสติหลุดได้นะคะ อันนี้เรามาดูในโรงพยาบาล Arkham State Hospital ก็แม่ของเขานี่เดา แม่ของเขาอาจจะป่วยอยู่แล้วเขาไปเยี่ยมนะคะ เราจะเห็นซีนเขาในลิฟต์อะดูเหมือนสภาพชีวิตเขาไม่ไหวแล้วเขายืนเป็นกัปตันมาเวลเลยนะคะ ยืนแบบกำหมัดแน่นเลยอะเหมือนชีวิตมันเริ่มบัดซบแล้วนะคะ คุณธนอยบอกว่าหรือ Joker ฉันจะฆ่าเธอ เออเป็นไปได้ถ้าเขาเป็น Joker ก่อนใช่ไหมแล้วก็มีคนนี้ด้วยนะคะ น่าจะเป็น พนักงานอยู่ที่ โรงพยาบาลนะ What โหแค่คำพูด what นี่ก็ดูโรคจิตแล้วนะคะ ดูโรคจิตมากอ่ะ ชอบ และอันนี้ดูการหัวเราะของเขาสิ เดี๋ยวเปิดเปิดเสียงให้ฟัง ชีวิตแบบรันทดมากอ่ะ จะยิ้มจะเยิ้มก็ไม่ยิ้มนะ ดูยังจะจะหัวเราะเหมือนคนธรรมดายังทำไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยแต่ชีวิตเขาบัดซบจริงๆนะ คือจะไปที่ รถไฟอย่างเงี้ยก็โดนคนรังแกนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาหลุด แต่พี่ออมเชื่อว่ามันต้องมีหลายประเด็นที่ทำให้เขาหลุด จนกระทั่งในที่สุดนะคะ เขาก็เปิดรับอีโก้ใหม่ของเขาก็คือ Joker นะคะ อันนี้นะคะเมื่อกี้ก็คือพ่อของบรูซเวนโทมัสเวนใครบางคนเบื้องหลังหน้ากากเนี่ยนะคะ แล้วบอกขี้ขลาดด้วยใช่ไหม แต่ใครจะรู้ว่าลูกชายของเขาต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบทแมนเช่นกัน นี่เราพูดถึงโทมัสเวนไปแล้ว เดี๋ยวจะมีบรูซเวนให้เห็นแวบๆด้วย น่าสงสัยไงว่ามันแบบจักรวาลเดียวกันไหมอะลองลองตีไปว่าถ้าสมมติมันไม่ใช่จักรวาลเดียวกันก็น่าเสียดายนะคะ เพราะถ้าอย่างเงี้ย คือถ้ามันจะเป็นจักรวาลเดียวกัน มันจะต่อยอดได้ไงว่า เลโตอาจจะแบบ inspire ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอันนี้ แล้วตัวของบรูซเองก็มีปมกับ Joker มาแต่ไหนแต่ไรนะคะ คุณกิตบอกว่าผมไม่ชอบจาเรตมันเป็นเจ้าพ่อมาเฟียโรคจิตมันไม่ใช่แบบนั้นเจ๋งกว่าเยอะ ของจาเรตอะที่ดูดีก็มี look นะ ก็คือจริงๆแล้ว look ถ้าเป็นคนธรรมดาเพื่อนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเป็น look แบบนี้แต่ว่าด้วยการตีความพี่ออมว่ามันสามารถ work ได้ของจาเรตนะ ถ้าบทดีกว่านี้นะคะ ของ Suicide Squad นะ เด็กบอกว่าเค็ม <laughs> ทางบ้านอย่าเอานิ้วไปแหย่ปากเด็กคนไหนนะคะ เดี๋ยวจะติดคุกนะคะ อันนี้ creepy มากเลย เห็นอย่างนี้แล้วพี่ออมนึกถึงวิดีโอแบบคนก็ชอบโพสต์กันว่าตอนดึกๆดื่นๆไปเดินใน park แล้วก็เจอคนใส่ชุดเป็นตัวตลกนะคะ น่ากลัว เราไม่เข้าใจว่าใครชอบตัวตลกไปได้ยังไง พี่ออมว่ามันออกหลอนๆนะคะ แต่อันนี้ก็มีแบบ moment หลอนๆนะ มีนี่ด้วยโรเบิร์ตเดนิโรนะคะ หลายๆคนจะพูดถึง พอเห็นตัวอย่างนี้จะพูดถึง Taxi Driver เพราะโทนมันดูค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็แตกต่างไปเลยอะ พี่ออมคิดว่ามันเป็นทิศทางที่ดีมากสำหรับหนังฮีโร่ เพราะจริงๆนะคะ Fox เองเนี่ยเขาก็เคยทำมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ประสบความสำเร็จมากเลยกับโลแกน แต่ว่าตอนนี้ Fox เองก็ถูกกลืนกินไปแล้วดิสนีย์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ดี ซี ก็มารับช่วงต่อแล้วกันทำเรท R นะคะ หวังว่ามันจะสมโหดสมความเป็น R หรือไม่ก็รุนแรงขยี้ใจนะคะ เอออันนี้พี่ออมชอบมากที่เขาบอกว่าฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันเป็นเรื่องเศร้า แต่สุดท้ายเขาก็รู้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรคะ มันเป็น comedy นะ ดูนี่ อันนี้ก็คือสังเกตว่าสีเขียวเหมือนกันด้วยใช่ไหม เหมือนกับเจเรตนะคะ เป็นการ transform look หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ breakdown อะไรของเขาไปเยอะๆแล้วใช่ไหม พอคนมันเศร้าจนไม่รู้จะเศร้ายังไงได้อะมันก็น่าจะต้องถึงเวลานะคะ ถ้าทลายกำแพงออกมา บางคนทลายกำแพงออกมาอาจจะเป็นเพชรได้ใช่ไหม แต่อันนี้ก็ทลายกำแพงออกมาก็เป็น monster เลยนะคะ อันนี้นะคะเหมือนกับงบประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้าน ซึ่งถือว่าต่ำมากนะคะ ปกติหนังฮีโร่เนี่ยมาตรฐานของทั่วๆไปจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะคะ ไม่ใช่บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ แล้วอย่างที่ว่าต่ำแล้วอย่างชาแซมเนี่ยประมาณ แปดสิบ นี่ก็ถือว่าต่ำแล้ว แต่อันนี้คือ ห้าสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นถอนทุนได้ไม่ยาก พี่ออมว่า แล้วอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ friendly กับคนที่ไม่ชอบหนังฮีโร่ รู้สึกว่าหนังฮีโร่มันเหมือนเหมือนกันไปหมดนะคะ น่าจะเพิ่มความแตกต่างได้ พี่ออมว่าน่าจะอย่างน้อยเสมอตัวละกันนะคะ นักแสดงเยอะไหมครับ ที่เราเห็นมีวาคินนะคะ พี่ออมชอบตอนนี้มากเลย นอกเรื่องนิดนึงเนี่ย เหมือนกับว่าตอนนี้เขา embrace เขายอมรับบทบาทของ Joker แล้วอะเพราะปกติเราจะเห็นว่าเขาจะยิ้มไม่ได้ท่าทางกระอักกระอ่วนใช่ไหมแต่นี่คือแบบ รับบทบาทมาเต็มๆนะคะ คนถามถึงนักแสดงนะคะ มีโรเบิร์ตเดนิโร ซาซี่บีทนะคะ แต่อันนี้พี่ออมว่าเขาจะเน้น อาจจะไม่ได้เน้นแบบจักรวาลจริงๆจังๆหรอก แต่เน้นไปที่ character เลย เน้นไปที่ Joker เลยว่าเขามาเป็นแบบนี้ได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ พี่คิดว่าใครจะมาสู้กับ Joker ครับ เขาก็น่าจะมาต่อสู้กับเหมือนกับ สังคมในยุคนั้นนะคะ Joker คือมันเป็นมากกว่าตัวละครใดตัวละครหนึ่ง เขาเป็นเหมือนกับเขาเป็นไอเดีย คุณคุณจะฆ่า Joker จะฆ่าคนกี่คนก็ได้ แต่คุณไม่สามารถฆ่าคนที่เชื่อความคิดแบบนี้ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนที่มีไอเดียเหมือนเหมือนกับ Joker ออกมาเรื่อยๆนะคะ มีคนถามว่ามีแบทแมนไหม เราเห็นแต่บรูซเวนนะคะ อันนี้มันเป็นยุค เจ็ดสิบ น่ะ ถ้าอยู่ในจักรวาลโนแลนกัน ทำของ Joker Dark Knight จะมีน้ำหนักมากนะคะ จริงๆอ่ะพี่อมรู้สึก ดี ซี เขาต้องหาการแบบตีความตัวละครให้ดีๆแล้วแหละ คือถ้าผู้กำกับ ดี ซี คนที่มี vision ชัดเจน มีแบบวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับตัวละครเนี่ย มัน work อะ Wonder Woman อย่างเงี้ยเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรใช่ไหม Aquaman ชัดเจนเหมือนกัน ก็ก็รอดนะคะ Joker อันนี้ก็ดูดีนะ ก็ถือว่าลองดูทิศทางแล้วกัน คนที่วางหัวมันก็ไม่ใช่แซกแล้วนะคะ แล้วก็มีคนใหม่ๆอะไรเข้ามานะคะ แต่ต้องดูเขายังไม่ได้บอกเหมือนเป็นทางการเลยว่า แล้วในโซนผู้กำกับใครจะดูแล ใครจะควบคุมทิศทาง แล้วรู้แค่เป็นวอเตอร์ฮามาดะใช่ไหม ที่เคยคุมสายผีของ New Line ของ Warner Brothers มานะคะ ถ้า Joker ประสบความสำเร็จน่าจะทำต่อไหม ประสบความสำเร็จทั้งในด้านรายได้นะคะ แล้วก็ทั้งในด้านเสียงตอบรับด้วย เพราะจริงๆ Venom ก็ประสบความสำเร็จแต่ในแง่รายได้ แต่ว่าเสียงตอบรับจากนักวิจารณ์หรือว่าคนในวงการหนังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนี่ย แต่ว่าพี่ออมว่าอันนี้นะ มันน่าจะได้ทั้งสองอย่าง แต่เขาพูดยากไงเราไม่รู้บทใช่ไหม แต่ถ้าลุกแบบเนี้ยพี่ออมแค่นี้พี่ออมก็ปรบมือให้แล้วนะคะ ต่อให้หนังมันออกมาสมมติสมมตินะ สมมติว่ามันห่วยมาก แต่อย่างน้อยเราคิดว่า ดี ซี เขาพยายามจะทำอะไรที่มันแตกต่าง มันเน้นแบบมิติตัวละครมากขึ้น ก็น่าจะเป็นกำลังใจนะคะ คุณอาเลสบอกว่าผมว่าที่แย่เพราะค่ายแทรกแซงเยอะในทางที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็บทของแซกมันก็ไม่โอ พี่อมว่าก็เป็นองค์ประกอบกัน เพราะพี่ออมก็โทษเหมือนกัน โทษ Warner Brothers ด้วยนะคะ แล้วก็แต่พี่ออมก็โทษแซกด้วยนิดหน่อย เพราะว่าพี่ออมคิดว่าเขาเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มากๆในเรื่องงานภาพ แต่ว่าเรื่องของตัวละครเนี่ยพี่ออมไม่แน่ใจนะคะ ก็โอเคคลิปนี้นะคะ คร่าวๆน่าก็จะประมาณนี้เนอะ ขออภัยนะคะ ช่วงนี้พี่ออมไม่ค่อยมีแรงอัพเท่าไหร่ เพราะว่าค่อยสบายนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณที่มาดูกันสดๆนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่มาดูย้อนหลังนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะดู Endgame กับพี่ออมน่าจะพี่ออมน่าจะไปดูไม่ที่เมเจอร์รังสิตก็ฟิวเจอร์รังสิตนะคะ ยังไม่ได้จองเลยไม่รู้เต็มหรือยังวันนั้นจะเข้าไปแล้วเหมือนในแอปเมเจอร์มันยุ่งยากอะ่ะ จะหาโรงอะไรก็ไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้จองนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่ฟิวเจอร์ได้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนพี่ออม thanks ฟลุกด้วยนะที่อุตส่าห์มานะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ Love you.